สวัสดีทุกคน ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่ฉันจะมารีวิว บี บี ครีมตัวขาวนะ เพราะฉัน
ขี้เกียจแล้วนะ
พักหลังไม่ค่อยได้ทานะคะ เพราะว่าขี้เกียจจริงๆ แล้วก็เวลาน้อยนะคะ ขอแนะนำแขกรับเชิญค่ะน้องแพร วันนี้น้องแพรจะมาเป็นตัวแทนของสาวผิวธรรมชาตินะคะ เราจะจะมาร่วมกันทาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเหมาะกับใครอะไรยังไงบ้างแต่ละยี่ห้อมีสามยี่ห้อด้วยกัน อันแรกที่จะมารีวิวคือโอ Oh My Skin ยี่ห้อ Oh My Skin จริงๆอยู่ในกล่องนะคะ แต่แยกเอาออกมาซึ่งมีสองสีก็คือสีเนื้อและก็สีเขียว แต่อันนี้หลอดเป็นสีฟ้าซะอย่างนั้นแต่ข้างในสีเขียวนะคะ อันที่สอง Twinkle นะคะ Twinkle อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าก็มาอัปเดตเพราะว่าเขาเปลี่ยน packaging ใหม่แล้วก็เนื้อก็ดีขึ้นนะคะ พัฒนาสุดยอดมากๆ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือ Beauty Lush Beauty Lush นะคะ อุ้ยต่อ <laughs> อันนี้นะคะ Beauty Lush นะคะ จริงๆแล้วเขาจะมีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูด้วย ว่าแยใช้หมดไปแล้วจ้ะรู้เรื่องค่ะ แล้วก็ทั้งสามยี่ห้อนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าคือทุกอันเนี่ยมันมีส่วนผสม ingredient ต่างๆ ที่ใช้ไปแล้วมันก็จะขาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเป็นธรรมชาติ แต่ไม่ใช่ล้างเสร็จแล้วขาวเลย ถ้าขาวเลยมีประหลอดดูเรื่องใช้เวลาประมาณ สิบสี่ วันขึ้นไปอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ แล้วผิวจริงของเราก็จะขาวขึ้น ไม่ว่าจะสารกันแดดหรือพวกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆที่ผสมในนี้ และทุกตัวก็มี เอส พี เอฟ กันแดด ทุกตัวก็กันน้ำ ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็ไม่เปื้อนเสื้อผ้า ใช้เสร็จแล้วเราก็ต้องถูสบู่ด้วยนะคะ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันถ้าสมมุติว่าล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวเอาไม่ออกนะจ๊ะ ทุกตัวพิสูจน์แล้ว ล้างด้วยสบู่หมดเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันอันแรกนะคะ Twinkle จะมีอ่ะช่วยถือนะคะ เป็นผู้ช่วยของหญิงแย้ ผู้ช่วยทันตกรรม อันตเวทันตกรรมทันตเวทันตกรรม โอเคอ่ะ อันนี้ packaging เก่าเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ของใหม่จะเป็นแบบนี้ นี่ก็ถ้าเป็นสีเขียวเป็นอันที่แย้โปรดปรานที่สุด เพราะว่าอย่างแรกเลยคือกลิ่นหอมมากทุกคน confirm แล้วเหมาะกับสาวผิวขาวจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวจะทาให้ดู เนี่ยขาวประมาณห้าระดับนะคะ คือกลายเป็นชะนีคอขาวไปเลยแต่ตัวดำปี๋อะไรอย่างนั้นนะคะ ส่วนสีม่วงสีสีม่วงนี่จะเป็นกลิ่นแบบจะเป็นกลิ่นเหมือนแป้งเด็กนะคะนี้คนที่มีปัญหาเป็นดีซ่าน <laughs> ผิวเหลืองอะไรอย่างนี้ สามารถแก้ไขปัญหาได้ อันถัดมาค่ะ สีชมพูสีชมพูสำหรับคนที่ชอบแบบว่ามีออร่าออร่าอะไรก็คือมี shimmer อะไรอย่างนี้ก็คือทาแล้ววิ่งวิ่งแต่ shimmer เขาอันนิดเดียวนะคะ อันนี้แบบมากคือถ้าหายใจเข้าไปก็อาจจะเข้าไปในปอดได้เลยนะคะ
ปอกก็จะมี shimmer
โอเค อันอันสุดท้ายสุดท้าย อันนี้เหมาะกับสาวที่ผิวเข้มนะคะ เป็นสีเบจนั่นเอง กลิ่นก็จะอ่อนสุดนะคะ เสร็จแล้วโอเคปะเสร็จสิ้นกันไปแล้วยี่ห้อแรกนะคะ ซึ่งแยก็ชอบชอบสีเขียวมากๆเลยนะคะ ถ้าใครผิวสีผิวเหมือนแยก็แนะนำให้ซื้อสีเขียวไปใช้เลยมัน the best มากๆ หรือออกงานคืนบ่อยก็สีชมพูไปซะ อ่ะโอเค ถัดมาถัดมา Oh My Skin นะคะ นี้แยก็ชอบใช้สีเขียวเหมือนกัน สีเปิดสิเปิดเอง ทั้งสองอันคือกลิ่นเหมือนน้องนะคะกลิ่นกลิ่นสับปะรด กินกินมากินกระทิ้ง กลิ่นน้องนะคะมากนะคะอ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูสีนิดนึง แต่เป็นสีเนื้อที่ค่อนข้างอ่อนนะคะ ไม่เหมือนกับ Twinkle Twinkle จะเข้ม และอันนี้สีเขียวก็ค่อนข้างจะเข้มนิดนึงนะคะ นี้ลักษณะมันจะ คล้ายๆออกแนวๆเป็นโลชั่น ก็เลยเราไม่เราไม่ต้องแบบว่าตั้งใจเกลี่ยมากก็รู้เรื่องได้นะคะ จุดเด่นที่ยาชอบก็คือมันใช้สำหรับคนผิวแห้งได้นะคะ ต้นแขนก็ดำกันไป ตรงนี้ก็เนียนกันไป เฮ้ยรู้เรื่อง ปิดปิดผู้ช่วย ผู้ช่วยทันตแพทย์ แล้วก็ อันเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้โอเค อันสุดท้ายกันบ้างนะคะ คือยี่ห้อ Beauty Lush นะคะ ก็ที่ค่อนข้างคลาสสิกนิดนึง เพราะว่ามันจะอันนี้เดี๋ยวก่อน บอกก่อน เจ้า Oh My Skin เนี่ย จะขาวขึ้นประมาณสามเลเวล แต่ไอ้ Twinkle เนี่ยขาวขึ้นห้าเลเวลนะคะ แล้วก็อันนี้จะขาวขึ้นประมาณสองเลเวล อันนี้ยายคิดเองนะ เข้าใจว่าคิดเองนะ คือไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทาแล้วขาวขึ้นขนาดไหนแต่ยายรู้สึกว่ามันประมาณสองเลเวล สองเลเวลนะคะ ก็คือสำหรับคนที่แบบไม่ชอบไม่ชอบขาวจนเกินไปก็แนะนำเป็นเจ้า Beauty Lush ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะแบบว่าขาวขึ้นประมาณสามเลเวล ตัวนี้จะเป็นห้าเลเวล ก็แล้วแต่คนชอบ Beauty Lush ใช่ไหมอันนี้ค่ะอะไร Twinkle นะคะ สีเนื้อ อ่ะโอเค ก็ได้รู้ได้เห็นกันแล้วนะคะ ก็จะมาอัปเดตกันแค่นี้แหละว่า สาม ยี่ห้อนี้ถือว่า the best มาก แต่ on stage ยะก็ยังใช้อยู่นะคะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย พอได้ใหม่แล้วลืมเก่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ลืมนะ